เฮาทั้งหมดเป็นไทยแท้มาหลงกันไปย่องเพิ่น คิดจังใดกันแน่เจ้าไปหลงย่องเสือแต่เขา หลงโตเองหลงเมืองบ้านนานๆไปสิหลงแม้ อีกบ่ดนเฮาอาจสิพ้อเมืองไทยห่างฮอดแผ่นดิน สบายดีครับท่านผู้ฟังที่ฮักทุกท่าน และก็สวัสดีท่านที่ฮักในผญาภาษาอีสานทุกท่านทุกคน มื้อนี้ก็ได้เวลากลับมาพบมาพ้อกันอีกในรายการผญาพาม่วน ซึ่งรายการนี้ก็ดำเนินรายการโดยกับผมมหาช่อ รายการผญาพาม่วนแต่ละมื้อกับผมมหาช่อก็สินำผญาม่วนๆมีความหมายดีๆบ่ว่าสิเป็นผญาภาษาอีสานที่ปราชญ์โบราณเพิ่นจายไว้เขียนไว้ หรือว่าผญาภาษาอีสานสมัยใหม่ร่วมสมัยก็มี เพื่อนำสาระธรรมดีๆมาฝากพี่ฝากน้องที่รับฟังอยู่ทางบ้าน จายผญาเว้านัวหัวม่วนกันเพื่อความบันเทิงเรื่องล่ม และบางอย่างที่เฮาได้จากผญาก็อาจสินำมาประยุกต์ใส่ในชีวิตประจำวันเฮาได้ ซึ่งผญาอันทรงคุณค่าเหล่านี้ล้วนแต่เป็นผลงานของปราชญ์อีสานโบราณของเฮาเพิ่นว่าไว้ หรือว่าปราชญ์อีสานยุคใหม่ก็ตามครับ เฮามาซอยกันรักษาไว้ครับพี่น้อง กับผมมหาช่อก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่ฮักที่เคารพทุกท่าน ที่ให้เกียรติติดตามรับฟังมาโดยดีโดยตลอด เอาละ บ่เว้าหยังหลายยายห่าง กับผมมหาช่อกสิพาท่านผู้ฟังที่เคารพมาเข้าสู่รายการผญาพาม่วน ผญาพาม่วน ผญาย่อยบทที่หนึ่งผญาเพิ่นว่า พระภิกษุบางองค์ใบบัดเบอร์บอกกะแมน โยมเฮาเห็นว่าเพิ่นคิวไผกะย่องว่าเพิ่นดี บาดฮอดมือเลขออกแล้วมันบ่แมนเอาพ่อโต โดยลังคนคอตกฮอดเหือดังเล่าย้อย ผญาพาม่วน ผญาย่อยบทต่อไป ผญาว่า ซุมื้อนี้โลกลุ่มใต้ ใจมนุษย์เฮาหุนหัน คนบ่ฟังความกัน ต่างกะดันไปคนกำ ศีลกับธรรมคนเศร้าใส่ ถือกันไปเพียงปากว่า ปฏิบัติกะบ่ได้ คนเฮาให้ห่วงแต่กาม ผญาพาม่วน ผญาย่อยบทต่อไป ผญาว่า ตกสมัยซุ่มสาวเฒ่า เสริมสวยโตหาสร้อยใส ไผกะมักอ้างแต่โก ลืมโตซ้ำว่าแต่สวย เงินบ่มีไปหากู้ ยืมเขามาเป็นเงินดอก เลยสิทุกข์ขอบอยากโก้ ขายหน้าเข้าบ่ยาย ผญาพาม่วน ผญาย่อยบทต่อไป ผญาเพิ่นว่า ตกมาในสมัยนี้ คนสอนกันบ่อยากเสือ พระเพิ่นเทศสอนสู่มือ คนฟังนั่นเบื่อสิตาย พระภิกษุสงฆ์สี่สอนธรรมบ่เตื้องใส พระบอกเบอร์อยู่ใส เขาไปฟังผู้พุ่น ใจจ่อเสืออีหลี ผญาพาม่วน ผญาย่อยบทต่อไป ผญาว่า ตกถึงข้าวคนเฮาฮ้อน นอนกลางคืนโกยขึ้นนัง คิดไปเห็นเข่าอยู่เล่า บ่เหลือข้างกะต่างใจ เงินบ่มีพอหาซื้อแลงง่ายกินกะเกิดต่าง เขาบ่เหลืออยู่เล่า หัวใจเจ้ากะจังปิว ผญาพาม่วน ผญาย่อยบทต่อไป ผญาเพิ่นว่า พวกซุ่มซ่าวบ้านนอกกะตีกองหากินเหลา จับกุมคอยแต่เว้า นินทาให้แต่กัน ไผผู้มีศีลสร้าง บอกเป็นคนบ่มีหมู่ ต้องมั่วสุมทอนั่น คนสิตุ่มแห่แซว ผญาพาม่วน ผญาย่อยบทต่อไป ผญาว่า ตกมาถึงสมัยเด็กน้อยบ่ยอมเชื่อความคุณครู ตกสมัยซุ่มจัว ลืนความเจ้าหัวอาย ตกสมัยสาวหลงสิ้นเลยลืมหลังบ่เห็นแม้ บาดถึงข้าวทองเพิ่นปางคืนมาบ้านให้แม่โจม ครับเป็นแนวใดแน่นอพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน บ่อยากพัดภาคเว้นเว้นหักจองจำหนี บ่อยากไก่คนฟังแม่เว้นผัดผ้าเว้น มันหักจำเป็นแล้วเวลาเพิ่นมาไหล เอาไว้มือหน้าพุ่นจังมาพ้อพบกันพี่น้องเอ๋ย